วัวกินน้ำ พักเที่ยง
เข้านาไป
ลงไปกินหญ้ามาร้อน เข้าคอก
ไหนมันลั่นนี่หนูก็เดินนะครับติดเย่หนังหนูติดเดินดีเลยไปติด
โอ้ยบัวขาวสวยดี ดู
เราไม่ขาไม่เข้าใจ เพราะต้องเล่นตามเขา
ไม่โครงสร้างมันดูดีอ่ะ
มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่มีเท่าไหร่
พอได้หนาก็หนาหน่อยนะ
พอๆกับไอ้ลูกทุ่งเอ้พอๆกันเลยแล้วก็ไอ้หมอกกันเลย ก็ใหญ่กับไอ้ลูกทุ่งหน่อย สูงกว่าไอ้ลูกทุ่ง ลูกทุ่งไม่ค่อยสูง
ไก่
จะล่ำ ก็เป็นพันธุ์บราซิลผสม บราซิลมากกว่าประมาณ ใหญ่
ไก่คุยเคี่ย
งัวถ้าลูกผสมแล้วว่ามันจะดีกว่า ไอ้บะมัน เลือดร้อยสะดำไม่ว่า
แต่มันก็นี่นะทนเลยนะ
คนไม่ค่อยเป็นโรค
อืม
แข็งแรงแล้วก็อ้วนล่ำ ถ้าลูกผสมมันก็จะใหญ่หน่อย โครงสร้างมันจะใหญ่แล้วมันไม่ใช่เชิงผอม โครงสร้างมันก็จะใหญ่แล้วก็จะอ้วนด้วยมันไม่ได้เชิงผอมเหมือนบราซิลล้วนๆ
จ้ะ เนี่ยถ้าได้ทรงอีแดง
มันลูกผสมมันจะใหญ่
อีแดงเนี่ยกำลัง
อีแดงก็ลูกผสมไม่ใช่บราซิลแท้แล้วเนี่ย บราซิลแท้มันเลยปากกูเห็นแล้วเหมือนกับอีผอมนั่นแหละนั่นเลยปากเลย บราซิลมากมากไปมันไม่ใช่หรอก
มันเข้าคอกกันหมดทุกตัว
เอ้าที่มันดีเว้ย มันอยู่ข้างนอกมันร้อนมันนี่นะมันเย็นเราเข้าไปกูก็ว่าเย็นๆเลยข้อหัว ถึงเอาเปลไปห้อยนอนเล่นนั่น ในข้อหัวมันเย็น มันก็กวาดมาเลยอะไรมาเลยก็
ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมไทยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ
ดีอยู่บ้านเราก็ได้
ขอบคุณค่ะ